เริ่มร้อนแล้ว ก็ตอนนี้ อิ่มแล้วก็มานั่งพัก แฟนเขาก็เอาร่ม มากางให้ แล้วก็ เอา เก้าอี้เนี่ย มาตั้งเอาไว้ให้ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยว จะมีเด็กมา ก็รับ เลี้ยงเด็กด้วย นี่ตอนนี้เขาก็มาถึงละ ที่ ดาเนี่ยมองออกไปที่ตรงประตูก็คอยมองว่า จะมาถึงกันเมื่อไหร่ก็ <coughs> รับเลี้ยงเด็กด้วย คือ มี อะไรที่เป็นงานก็ ทำเงินได้ก็เอาหมดนะ เพราะว่า พ่อแม่ของเด็กเขา ทำงานกัน เรา มีเวลาว่างก็ ดูแลได้ก็ได้กระตังด้วย ก็เอา <laughs> มาแล้ว <coughs> เด็กน้อย <laughs> เดี๋ยวไป รับตัวเล็กตัวเล็กคนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว กาลิด
Achtung, Grill ist heiß.
นะ ฮัลโหล
Hi.
ฮัลโหล
Hi.
<laughs> มาแล้วแต่ว่าเป็นเด็กโตแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก มีลูกบอลให้เล่นก็เดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นที่ในสวนเนี่ย เราก็ พักผ่อนกันไปตามอัธยาศัย Ja, bringst du ja dein Jacket zum Tisch, auf dem Tisch, ja.
Ja.
นั่น พี่เลี้ยงเด็ก <laughs> มาถึงก็แรงเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดู เด็กน้อยก่อนนะคะ ได้พี่เลี้ยงเด็กแล้ว ให้ซิมิลันเป็นคนดูแล ก็ได้ตังค์ด้วยลูกเราก็ได้เพื่อนเล่นด้วย <laughs> พ่อบ้านจะทำอะไร พ่อบ้านก็จะทำ โกล ของฟุตบอลให้เด็กๆเล่น พูดมากด้วยอ่ะ กำลังทำ ที่ตั้งโกให้ สองคนเขาเล่นกัน <laughs> เนี่ยชีวิตที่เนี่ยวันช่วงวันหยุดก็อยู่กัน ชิลๆเนาะ ไม่ ต้องคิดอะไรมาก <laughs> แล้วก็ อยู่กัน เรียบๆง่ายๆเพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากวันหยุดก็ปกติ ส่วนมากจะไปที่อื่นกันแต่ว่าพอมาระยะหลังๆนี่ลูกสาวเริ่มโตแล้วก็ เที่ยวมาเยอะแล้วเนาะได้อยู่พักผ่อนกันมั่งตาตายายาย